สนับสนุนโดยบีทากเก้นไลท์สูตรน้ำตาล2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทากเก้นมันเขียดกันเลยซิกนิกมันสูนกับเป็นซิกนิกผิดใจเด้แต่ซิกนิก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 ยำนันว่าเฮาซิกนิกไผ่ไเฮ็ดให้ซิกนิกหน่อยใจเด้แต่ซิกนิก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 โอ้ยสวัสดีแวตัค่ะสวัสดีค่ะน้องวันใหญ่น้องคำนะคะคำว่า แปลว่างอนแต่ทําท่างอนให้ดูหน่อยงอนกว่านี้งอนเยอะกว่านี้จยาแสดงต้องงอนได้กว่านี้งอนกว่านี้อันนี้เริ่มโกรธแล้วไม่ได้งอนแล้วอันนี้เริ่มจะเผาบ้านกันแล้วอันนี้ไม่ใช่เริ่มเป็นกิ๊ีฬาจรเลี้ยงเริ่มเบียปากพูดถึงคนชื่อลำไยค่ะก็เป็นคนที่ตลกนะคะแต่ตลกเฉพาะคนที่รู้จักถ้าไม่รู้จักก็คือจะนิ่งไปเลยรู้แล้วเท่าไหร่ลำไยอ๋ออ๋อไม่ใช่แมคค้าไม่ใช่ผลไม้ กับอะไรมากที่สุดในช่วงเช้าช่วงเช้าหรอคะแต่งหน้าอาบน้าเป็นคนอาบน้ํานานแล้วก็เป็นคนเหมือนยืดเยื้อเลือกสภ้อาด้วยอีกอย่างหนึ่งแต่งหน้าอาบน้าหาเสื้อผ้าใช่ไหนบอกสเต็ปให้ดูหนว่าเข้าไปเข้าไปห้องน้ำทำอะไรก่อนเข้าไปห้องน้ําก็จะมีอ่ะผมนานมากงงผมสั้นแค่นี้ ีคนบอกว่าเราพูดเก่งมากเลยอะเป็นคนที่แบบเวลาเล่าเรื่องจะต้องแบบจะต้องเล่าอะไรเงี้ยพี่พุกเก่วคือพี่แกงนะกะให้เราคานมต้องบอกขนาดนั้นเลยเหรอแต่ไม่เหมือนตอนหนูขายเสื้อผ้าหนูแบบคือเสื้อผ้าหนูทุกตัวไปซื้อแลวเดเล่าให้ฟังก่อนว่าเสื้อตัวไหนใส่ไปไหนอะไรยังไงบ้างหนูก็จะเล่าแล้วคือมีคนคอมเมนต์ว่าเออพี่ขายเธอไม่ต้องเล่าหรอกไม่อยากรู้ หมอมีติดหอยหมอน้อยติดหมีจิ้มสองสามที T, ทั้งติดหมีติดหอยสรุปหมออะไรติดหมีหมอฟันมั้งไม่รู้อะหมออะไรอะฟังไม่ทันนะหมอน้อยไง<อ>หมอน้อยติดหมีเ<อ>าขาก็บอกอยู่งงงอะชอบแต่เจ้าหมอฟันอมไม่รู้อะอยากฟันหมอไหมคะอ,อ้ยท่านหลอ่หลอๆก,ก็ได้อยู่ดาราชายที่ตรงสเปคค่ะ พี่เป้อารักตอนผมยาวผมยาวชอบมากเล่นเล่นเล่นหนังกับพี่อ้ำคือเป็นเป็นละครที่แบบว่าดูได้ตลอดแบบปีปีหนึ่งอ่ะเราหรือเไม่เ่าไม่เ่าถ้าไม่ใช่โบแดงแล้วอะไรที่ทำให้น้องลำไยแสลกใจ่ะอะไรคิดคิดเขาบอกไม่ให้คิดนานด้วยเดี๋ยวคิดไม่ออกอีกเออเออเออ พี่คิดไม่ออกอ่ะไม่มีช้อยหรอไม่มีเอาเป็นแบบโบดําละกันคิดไม่ออกก็ตอบไปมั่วสุดสิ่งที่จะทําให้ลําไยหัวร้อนมากที่สุดก็คือหิวข้าวเราไม่ได้กินออตอนนี้หิวปะตอนนี้นิดนึงได้แล้วเวลาแฟนงอนมีวิธีง้อแฟนยังไงไม่ง้อเปล่อยไปเลยเดี๋ยวเขามาง้อเราเองเพอเขาพางอนลองงอนกลับเดี๋ยวเขามาง้อองกใช่แล้วเวลาเรางอนอะ คนแบบแฟนต้องทํำยังไงถึงจะง้อเราได้ก็ง้อไปเรื่อยกระเป๋าไหมซื้อของกินซื้อของกินมีโอกาสมากว่าเพราะว่าเป็นคนโมโหหิวอส่วนหน้าที่กอนก็คือเรื่องโมโหั่นแหละใช่และอ่ะไม่โอเคไม่เล่าเลยจะเล่าก็คือหนูก็คือหนูเป็นคนที่แบบว่าเวลาหิวต้องได้กินแล้วก็คือ ที่ค right oh ิด oh ดูแ okay. ล okay. okay. enfin ้วหนูต oh, uh ้องโมโหขนาดไหนอ่ะเราต้องกินตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเอออ่าแต่ถ้าเกิดน้องพูดเยอะกว่านเนี้ยน้องจะไม่มีเวลาโอเคโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวร้องเพลงซิงกิลให้ฟังหน่อยแต่ก็ร้องไปแล้วดีแล้วร้องแล้วอะไรก็เป็นอะไรก็ได้อะเลียวอะไรก็ได้เรียวอะไรวะเนี่ยไรายการนี้มีเวลามันห้าชั่วโมงเราคุยกันได้ยาวๆรูดไปว่าชื่อรายการนี่ชื่ออะไรถามเพื่อ โอเคค่ะผลงานค่ะค่ะก็ฝากติดตามผลงานรใหญ่ด้วยนะคะว่าจะเป็นซิงเกิลเก่าหรือซิงเกิลใหม่นะคะเเหหหห็็นนนนนนโบแแแดงงสลล้้ใใใจจยยยาาามมไวทางช่อง YouTube ไพร์ดองคัมนะคะแล้วก็แฟนเพจลำหัยดองคัมนะคะหรือว่าไอจีลำหญ่ไลออนนะคะขอบคุณค่ะคําถามสุดท้ายคิดยังไงกับคําถามที่ถูกถามมาคะพี่ยังไม่จบอยังบอกคือ สลับกันไหมอะไรคิดยังไงกับโดนตอบคำถามที่ถูกถามมาก็คือถามเพื่อแล้วเราตอบเพื่อเล่าเพื่อก็คือทำไปเพื่อบ๊ายบาย